รอไหวไหมขวัญไม่พร้อมแต่งก๊อฟแอบชมดูแลดีเหมือนเป็นพ่ออีกคน ขวัญอุษามณีพลิกเล่นบทร้ายในละครเรื่องมายาบอกเรื่องนี้ไม่ได้เลิฟซีนจริง เพราะตนเองไม่เล่นจริงมานานแล้ว ส่วนประเด็นที่คนมองว่าเหมือนทะเลาะก๊อฟพิชยะในงานรับรางวัลขาดอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด นั้นไม่ได้ทะเลาะกันแต่ก๊อฟไม่สบายเพราะทำงานหนักติดต่อกันมาหลายวันเลยดูซึมๆเท่านั้นเองมาพลิกเล่นบทร้ายอีกครั้งสำหรับสาวขวัญอุษามณีไวทยานนท์กับละครเรื่องมายาที่ค่ายโพลีพลัสนำมารีเมคใหม่งานนี้สาวขวัญรับบทพีตะวันแม้จะไม่ใช่นางเอกแต่ก็เป็นตัวเด่นที่คอยดำเนินเรื่องซึ่งงานนี้เจ้าตัวบอกว่าต้องใช้พลังเยอะมากและแอบรู้สึกสะเทือนใจกับตัวละครตัวนี้แต่จะแซ่บแค่ไหนอะไรยังไง ขวัญแอบอ้อนอยากให้ผู้ชมและแฟนๆติดตามชมกันส่วนประเด็นที่คนมองว่าทะเลาะกับแฟนหนุ่มก๊อฟพิชยะก่อนขึ้นรับรางวัลขาดอวอร์ด สองพันสิบเจ็ด นั้นขวัญบอกว่าคิดไว้แล้วเชียวต้องมีคนคิดแบบนี้แต่ความจริงไม่ได้ทะเลาะกันจ้าพี่ก๊อฟไม่ค่อยสบายเพราะก่อนหน้านั้นทำงานหนักติดต่อกันหลายวันไม่ได้พักผ่อนเลยทำให้เกิดอาการคลื่นไส้จะอาเจียนเท่านั้นเองเลยทำให้ตอนขึ้นรับรางวัลรู้สึกพูดเยอะไม่ได้อย่างภาพที่เห็นในละครเรื่องมายาทางช่องเจ็ดมันมีพัฒนาการของตัวเขาค่อนข้างสูงพีตะวันจะพลิกไปมาจนกินยาฆ่าตัวตายก่อนที่เขาจะไปถึง part นั้นมันต้องมีปมมีเรื่องราวในชีวิตมากจนสามารถฆ่าตัวเองตายได้หนักไหมชีวิตพีตะวันหนักพอเรามาเข้าฉากอ่านบทเข้าใจความเป็นเขาแล้วมาเล่นเป็นนักแสดงรวมเราก็ไม่ได้รู้สึกหนักเพราะสิ่งที่เราเจอเห็นในชีวิตของพี่ตะวันจากการอ่านบทก็รู้สึกว่าหนักจริงๆใครมาอ่านบทก็ต้องสะเทือนใจโอเคกับบทบาทนี้โอเคมากตอนแรกที่พี่เขาติดต่อมาให้เล่นยังติดภาพพี่ซอนย่าเล่นกับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์อยู่เลยเราชอบพี่ซอนย่าจากเรื่องนั้นแล้วพี่ตุ้ยก็หล่อมากร้ายยังไงเขาไม่รู้ตัวว่าร้ายเพราะพี่ตะวันโดนกระทำกลั่นแกล้งในชีวิตมาเยอะจนรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่ปลอดภัยจะทำยังไงให้ชีวิตปลอดภัยต้องไปอยู่ที่สูงคนจะได้ทำอะไรเขาไม่ได้เหยียดหยามไม่ได้ตบตีไม่ได้ทำให้มีคนนับหน้าถือตาแต่ว่าวิถีในการที่เขาจะไปมันผิดพีตะวันมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่ขาดการอบรมเพราะถูกซื้อมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงด้วยเงินไม่ได้ให้ความรักเชื่อว่าถ้ามีเงินแล้วจะปลอดภัย เป็นคนสวยเรียนเก่งไปเรียนต่างประเทศเพราะได้ทุนแล้วมีผู้ชายเข้ามาก็เลือกผู้ชายรวยเพราะต้องถีบตัวเองร่วมงานกับเป้อารักษ์เป็นยังไงบ้างก็สนุกมากแต่ช่วงแรกจะงงกับพี่เป้เรื่องการฟังเพลงคนละแนวกับเราหัวเราะซึ่งเราไม่อินไงเป้ประหลาดใจเห็นเราปรับอารมณ์ในการแสดงเก่งมากขวัญทำงานภายใต้ความเครียดหรือความกดดันมาเพราะชีวิตขวัญทำอะไรเยอะทั้งดูแลแม่รับงานเองทำธุรกิจดูแลลูกน้องพอทำงานละครเราก็จะโฟกัสกับบทบาทน้ำตาสั่งได้ไม่ได้สั่งได้นะแต่เราต้องคิดเรื่องราวของพี่ตะวันหรือบางทีไม่ไหวผู้กำกับต้องเปิดเพลงละครบิ้วอารมณ์กันเลิฟซีนกับเป้อารักษ์ไม่มีปัญหาเพราะขวัญไม่ได้เล่นจริงอยู่แล้วใช้มุมกล้องทุกเรื่องเราโชคดีที่เล่นละครแต่ละเรื่องพระเอกทุกคนจะให้เกียรติขวัญและผู้กำกับก็ให้เกียรติและเข้าใจการทำงานของเราไม่มีปัญหาเราไม่เล่นเลิฟซีนจริงมาตั้งนานแล้วเห็นว่าก็ไปขอเรากับแม่แล้วก็เหมือนกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งให้เกียรติลูกผู้หญิงในการไปเจอครอบครัวและเขาก็ให้คำมั่นสัญญากับผู้ใหญ่ให้เกียรติเราเป็นลูกผู้ชายไม่ใช่ว่าคบไปวันวันหนึ่งหรือเป็น puppy love หลายคนคิดว่าจะแต่งเร็วๆนี้ไม่ค่ะภาระหนูเยอะอยู่ต่างคนต่างทำงานก๊อฟบอกว่ารอให้ลงตัวก่อนแต่ถ้าใจพร้อมแต่งพรุ่งนี้เลยอยู่ในกำมือหัวเราะใครอยู่ในกำมือหนูอยู่ในกำมือเขาแล้วรู้สึกยังไงที่ผู้ชายพร้อมแต่งงานกับเราแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วมั้งยิ้มเราก็ตกใจเรารู้ว่าพี่เขาดีไม่คิดว่าเขาจะดีถึงกับให้เกียรติเราไปถึงครอบครัวเราที่เพชรบุรีซึ่งขวัญก็ไม่เคยพาแฟนคนไหนไปที่เพชรบุรีเลยพี่ก๊อฟเป็นคนแรกแล้วเขาไปเจอครั้งแรกก็ไปคุยกับพี่ป้าน้าอาพอกลับมาเขาเป็นผู้ใหญ่เยอะมากคอยสอนหนูใจเย็นที่หนูเคารพและเกรงใจพี่ก๊อฟที่เขาเอาขวัญอยู่เพราะเหมือนพ่อขวัญเพราะถ้าขวัญอยู่กับคนที่จะแข่งหรือจะข่มขวัญเราเป็นคนสู้อยู่แล้วถ้าเราผิดก็จะยอมรับแต่ถ้าเราถูกก็จะเถียงหัวชนฝาแต่ว่าพี่ก๊อฟกับพ่อใช้เวลาสอนเราให้เราเรียนรู้เองแต่เขาจะคอยอยู่ข้างๆทำให้เราเจ็บน้อยที่สุดหรือไม่เขาก็จะบอกสอนไม่เคยด่าขวัญเลยพ่อหนูแค่นิ่งหรือพูดว่าขวัญนี่หนูร้องให้แล้วนะเพราะปกติจะเรียกหนูว่าลูกขวัญตลอดจะสะเทือนใจทำพ่อเสียใจแต่พี่ก๊อฟจะไม่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจแต่เราจะเสียใจเองว่าไม่น่าทำเลยล่าสุดในงาน เค เอ แซด แซด Award สองพันสิบเจ็ด ก็พูดว่าขอบคุณครับแล้วลงจากเวทีจนหลายคนคิดว่างอนขวัญหรือเปล่า เรื่องงอนเป็นเรื่องปกติของหนูกับพี่ก๊อฟอยู่แล้ว สมมุติไลน์มาเยอะๆแล้วไม่อ่านก็บอกว่าใช่สิ สิบปีแล้วนี้เก่าแล้วก็งอนกันเขาเล่นใหญ่ใช่เล่นใหญ่ตลอดเราจะรู้ว่าใครเล่นใหญ่ก่อนคนนั้นอยู่เหนือไง พี่ก๊อฟทำงานหนักมากจริงๆเขาถ่ายหนังหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้ามาเป็นอาทิตย์แล้วก็ถ่ายรายการ Sing Your Face Off ถึงห้องตีสี่ต้องตื่นตีห้าครึ่งเพราะตอนเช้าต้องไปเล่นซีรีส์หนัง พอเล่นเสร็จก็ต้องมางานนี้กับขวัญ ไม่ได้นอนแล้วร่างกายมันปรับไม่ทันวันนั้นพี่ก๊อฟก็โดบเยอะมากคิดว่าไม่รอดแต่พอมาถึงหลังเวทีกำลังจะขึ้นคิวต่อไปเขาบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วจะอาเจียนเราก็แบบทิ้งแบบนี้ไม่ได้ซิเราต้องรับคู่กันนะแล้วหนูจะพูดยังไงถ้าพี่ไม่ขึ้นไปแล้วคนจะมองว่าพี่ทิ้งหนูไหม ก็เลยบอกให้เขาขึ้นไปรับก่อนแล้วก็พูดขอบคุณแล้วก็ลงเลยเพราะหนูต้องรับต่ออีกรางวัลหนึ่งช่วยกันวันนั้นก็ประคองเขาด้วยไม่ได้กลัวเขาจะล้มนะแต่กลัวเขาอ้วกพุ่งส่วนที่ใครมองว่างอนกันถึงเรางอนกันจริงขึ้นเวทีเราก็ไม่ทำแบบนั้นหรอกแต่ละคนอายุการทำงานก็นานโขแล้วเห็นไอจีเราบอกว่าจะไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อเพราะเราจะไปกับเพื่อนคนละเรื่องกันแต่มันประจวบเหมาะแค่นั้นเองไม่มีอะไร